Lubu ปรับใหม่ สกิลติดตัวเหลือ ห้า stack เท่านั้น
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การแยกพระสุธา หลีกไป
全力的打一场！哈哈哈哈！龙象，万夫莫开。
และนี่ก็จะเป็นการปรับใหม่ของลิปโป้นะครับ ที่เก็บเพียง ห้า stack เท่านั้น เราก็จะได้ความเร็วในการโจมตีมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับ rune และไอเทมอีกก็เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ครับอยู่กับเซิร์ฟ Beta พี ที อาร์ Lubu ถูก buff สกิลติดตัวนะครับ เหลือ ห้า stack เท่านั้น จากปกติเราจะต้องเก็บ สิบ stack เลยนะครับ อันนี้ก็แบบง่ายขึ้น ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะตีเร็วได้เท่าไหร่นะครับ ต้นเกมนี้น่าจะต้องแบบเลี้ยง stack ให้ได้ อ่ะ สี่ เนี่ยไม่ทันเห็นไหม ชึบ late game ก็น่าจะเลี้ยงง่ายอยู่ครับ แบบง่ายๆเลย แล้วก็ตีเร็วมากด้วย แต่เขาจะเวลสี่อะดิ จบละ อื้อหือ เซิร์ฟนี้ประมาณนี้เลยครับ ปิงจะ อุ๊ย ยึกยักอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไร ขึ้นมาทำไม
想找个旗鼓相当的对手，倾尽全力的
เลี้ยง stack ไว้นะครับ ลิง มาแล้ว ตามเรา สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้นเกม ก็จะเพิ่มขึ้นบวกหนึ่งตามเลเวลด้วยเนาะแวนเป็นไหน เอาตัวนี้ก่อน โอเค ถ้าเราพุ่งไปเยอะๆเนี่ย เราไปตีเนี่ยจะตีเร็วมากเลยนะ เล่นเกม ปัจจุบัน Lubu ก็อาจจะต้องตัดไอเทม แล้วก็ไปใช้ไอเทมใหม่นะครับ ก็อาจจะนิยมใช้ไอเทมนั้นมากกว่า ที่สำคัญถ้ามา off นี่ก็ยาก มาเจอมาหลอด บวกได้นะ
话本里哪句是真的？
มันบวกจริง ตี ห้า stack แล้วตีครับ ตี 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 ประมาณนี้ ห้า stack เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
武力不是暴力，战斗要有意义。
An enemy has been defeated.
进攻敌方防御塔，我方魔龙路防御塔正在被攻击。
วัดกันอีกรอบหนึ่ง
天撼地，
ไป เราฟิกไปเลยแล้วกัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ย โอเค โอ้โห late game ก็น่าจะมัน เอาดีๆกลางเกมก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ ถ้าแบบจัด rune มาดี
不过如此。
เอามันล่า ชื่อชื่ออืมเลี้ยง stack ไว้ก็ได้ มาลองตีเร็วดูไหมต้นเกม เพื่อนเราโดน เราต้องบังใคร จะหาย ฟาด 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 <laughs> ฟาดเร็วจัด เนี่ยเราสามารถเลี้ยง stack ได้แบบชัวร์ๆเลยนะครับ เนี่ยถ้า cooldown เร็วนะ เห็นไหม หมด มาดิ นะ อันนี้ก็คือ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชึบ ยกสาม โอ้ ยากอยู่ อ่ะ <laughs> อะไรครับนี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นการปรับของเอ่อลิปโป้หรือว่า Lubu <laughs> นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ เมนลิปโป้ Lubu ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ปรับมาแบบนี้เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นการปรับที่เซิร์ฟ meta นะครับ เซิร์ฟเอ่อ พี ที อาร์ นะครับ ยังไม่ได้การันตีว่าจะมาจริงหรือเปล่า แต่ว่าก็ปรับล่าสุดเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด sub นะครับ